ลัคนาราศีต่อไปถัดจากพฤษภคือ นะอืม จับฉลากเหมือนเดิมอ่ะ ลัคนาราศีกุมนะลัคนาราศีกุมนะแอปสีแดงนะลัคนาราศีกุมนะครับ TikTok นะ <coughs> นะฮะกุมนะกุมมีใครกุมบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อยเถอะขอร้อง <laughs> นะฮะลัคนาราศีกุมนะคะ ลัคนาราศีกุม นะครับ ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้นะฮะวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมอ่ะ เออวันนี้ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยนะครับ ก็จากช่วงนี้ไปถึงประมาณวันที่สิบสิงหาคมก็ได้ไม่ต้องไปเอายาวมากนะหรอกเพราะเดี๋ยวผมก็มาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะ ชาวลัคนาราศีกุม ดาวพฤหัสนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภ ไปเป็นปทุมเกณฑ์ นะไปเป็นปทุมเกณฑ์แล้วก็ไปได้ตำแหน่งจุลจักรอยู่กับดาวอังคารที่เป็นประและราชาโชค นะฮะนะครับ นะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุม นะครับมีความสำเร็จในเรื่องของการงานการศึกษาหาวิชาความรู้ นะครับดาวพฤหัสเป็นปทุมเกณฑ์เรือนที่สี่เนี่ยเล็งไปยังเรือนการงาน นะ และก็นะครับส่งผลให้คุณมีความสำเร็จ โชคดีในหน้าที่การงาน จะริจะเริ่มทำอะไรสิ่งใดมักจะได้รับความสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจ ฉะนั้นถ้าจะเริ่มอะไรในช่วงนี้เริ่มเลยนะในเรื่องการงานเนี่ย โดยเฉพาะถ้าไปเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะดาวพฤหัสไปร่วมกับมฤตยูก็จะได้รับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นไปอีก นะแล้วเน้นด้วยว่าเป็นความสำเร็จในเรื่องการเงินการทอง นะครับ ชาวลัค <coughs> ชาวลัคนาราศีกุม นะ ดาวเสาร์ทับลัคนาอยู่ <coughs> ดาวเสาร์ทับลัคนาอยู่ เป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ ทำให้คุณนั้น นะครับมีความมั่นคงในความเป็นอยู่ นะครับมีได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตมีความสำเร็จแต่อย่าไปเครียดมากในช่วงนี้ <coughs> นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีกุมเลย ส่วนในเรื่องความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองเป็นมหาจักรแล้วก็เป็นอริ นะคู่อาจจะต้องเดินทงเดินทางหรือไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันในช่วงจังหวะตรงนี้ นะครับเพราะว่าดาวไปเป็นอริ นะดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองไปเป็นอริเข้าใจตรงกันนะชาวลัคนาราศีกุมนะ นะครับ และชาวลัคนาราศีกุม นะครับดาวอีกดวงหนึ่งที่ผมจะติงให้คุณดูไปให้ดีเป็นพิเศษเลยคือ ดาวนะฮะดาวพุธไปเป็นอริด้วย ช่วงนี้อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์ใครมาก พูดจาอะไรก็พยายามพูดในภาษา ดีๆพยายามอย่าไปสร้างเงื่อนไขให้เกิดความขัดแย้งใดๆนะ ชาวกุมนะแล้วเดี๋ยวโชคลาภจะเข้ามา ถ้าพยายามได้อย่างนี้ถือว่าดีมากใครไปขัดยงขัดแย้งอะไรก็ช่างมัน <coughs> อย่าไปเอามาใส่ใจเพราะมันขัดลาภนะ <coughs> โทษนะครับมันแอมหน่อยเพราะพูดเยอะนะฮะอืม ถัดจากชาวลัคนาราศีกุมนะขอบคุณสำหรับหัวใจนะครับทาง TikTok นะแล้วก็ Super Thanks ด้วย